ดีมวยไทยครับพยัคฆ์โด่งเกียรติฉัตรชัยฝ่ายแดงครับเพชรบัญชากอกิติทัศน์น้ำเงินหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ว่ากันต่อครับแข้งซ้ายมาเลยครับพยัคฆ์โด่งแม่เพชรบัญชาก็มีหมัดหนึ่งสองสวนคืนทันทีครับ
ยกนี้ดูว่าน่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับขยับเข้าไปเพชรบัญชาออกแข้งแล้วก็จับปล้ำในพยัคฆ์โด่งนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับอยู่นอกนี่มีแข้งซ้ายสวยๆคอยสกัดเอาไว้ดูว่าเพชรบัญชาไม่เดินนะครับชกทรงนี้นี่โอ้พยัคฆ์โด่งยิ้มเลยนะครับเพราะว่าประเภทจังหวะฝีมืออยู่แล้วนะครับแล้วก็ออกแข้งแม่น ดูนะครับ เดินช้านี่เหนื่อยนะครับเพชรบัญชา
อ่ะต้องคิดเร็วทำเร็วครับ ซ้ายเตะจ่อไปครับ เพชรบัญชาเจอแข้งขวาของพยัคฆ์โด่งครับหมัดซ้ายทิ่มไปตรงๆครับอ้าวก้นช้ำเบ้าเลยครับพยัคฆ์โด่ง
โอ้โห
เริ่มจะเบียดเข้าไปแล้วครับต้องเดินให้เร็วนะครับ ไปยืนคุยนี่แข้งซ้ายมาแล้วครับพยัคฆ์โด่ง เพชรบัญชาขยับขยับ แต่ว่าก็ออกอาวุธจะน้อยไปนิดนึงนะครับไม่เหมือนสองไฟที่ผ่านมานี่โอ้โหอาวุธนี่ออกสวยงามเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าไฟนี้ดูว่าจะช้าไปหน่อย พยัคฆ์โด่งขยับเข้าไป ดูนะครับจะเดินช้านี่จะโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายของพยัคฆ์โด่งนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
จุกจิกครับแข้งซ้ายของพยัคฆ์โด่งครับ เตะล่างเตะบนสลับกันแม่เพชรบัญชาพยายามจะตบกาดครับหาจังหวะทิ่มมาแต่ว่ายังไม่ได้ครับตบได้อย่างเดียวแต่ยังไม่มีจังหวะสองทิ่มครับ พยัคฆ์โด่งเบียดเข้าไปดูครับโยกนี่ครับต่อยท้องโอ้โหขวาต่อยท้องซ้ายต่อยบนครับแม่
แม่โดนเข้าไปยิ้มเลยครับโดนหมัดซ้ายของ พยัคฆ์โด่งครับขวาครับทุบคืนไปครับเพชรบัญชา ซ้ายนี่ครับซ้ายลำตัวแล้วเตะซ้ายครับมาเป็นไม้คู่ครับพยัคฆ์โด่ง ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับอาวุธของทั้งคู่ครับ
ดูว่าเดินช้านี่จะโดนแข้งโดนหมัดเลยนะครับ พยัคฆ์โด่งนี่ชอบนะครับทรงนี้ถ้าคู่ชกไม่เดินถ้าคู่ชกเดินเมื่อไหร่นี่จะเป็นเรื่องนะครับเพราะว่า
โอ้โหโอ้โห
ระบบการหายใจนี่จะไม่ปกติเท่าที่ควรนะครับเท่าที่ดูมาหลายไฟโดนบทหนักๆนี่ยุบย่นง่ายครับแต่ว่าวันนี้เอาเพชรบัญชาเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกัน
เอา
เบียดเข้าไปทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้พยัคฆ์โด่งวันนี้ดูจะโชว์เหนือเลยนะครับทั้งรุกทั้งรับนะครับ
ด้วยวิธีการชกของเพชรบัญชาแบบนี้ครับทำให้เข้าทางทางด้านของพยัคฆ์โด่งแล้วครับ ช่วงชกที่ได้เปรียบครับแข้งซ้ายยาวๆครับยืนระยะแข้งเลยครับนี่แหละครับ ยืนใกล้ๆคิดนานๆก็เสร็จทางด้านของฝ่ายแดงแล้วครับพยัคฆ์โด่งเพราะว่าช่วงยาวกว่าแล้วก็ตัดสินใจเร็วครับดูครับที่มาซ้ายที่ลำตัวอ้าวครับเพชรบัญชาพยายามจะสอสวนหมัดขึ้นไปแต่ยังไม่แม่นครับเตะซ้าย
ขยับครับพยัคฆ์โด่งครับ ซ้ายครับพับใน หมัดซ้ายไม่โดนครับ
โอ้โหเอาละครับตั้งรับเยอะไปนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
อืมต้องกดดันครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเร่งเกมแล้วนะครับมีหมัดนำมาก่อนแบบนี้ของ
อ่า
อืมอืม
แสลงของโอ้พยัคฆ์โด่งด้วยเอาเบียดเข้าไป
อืม เอา
โอ้แต่ว่ามีบวกด้วยนะครับไม่ตกใจนะครับไฟนี้ดูเอาเบียดมาแล้วทั้งหมัดทั้งศอก
โอ้ย โอ้ย มาสิมาสิสับมาก็ฟันกลับ
ดูนะครับโดนแลกกันหนักๆแบบนี้โอกาสที่จะไม่ครบห้ายกนี่มีให้เห็นแน่ครับ
อ้าว เดี๋ยวดูครับจบตรงนี้ที่ยกสี่หรือเปล่า
เดี๋ยว
กดดันเข้าไปครับยังไม่โดนครับ
เดี๋ยวดู
ต่อยซ้ายเตะขวา อ้าว
แม่
ได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายพยัคฆ์โด่งมาก่อนครับเพชรบัญชาเดินขยับเข้าไป เอาเอาหน่อยครับยังไม่โดนครับวืดวาดวืดวาดไปหมดครับ
โอ้โห แม่ชุดนี้ต่อยมาชุดได้สวยครับหกมาติดๆแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับ จังหวะโดนก็ไม่ปฏิปต่อครับทำให้พยัคฆ์โด่งนี่ยังหยุดไม่ได้ครับ แข้งซ้ายยังมาอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าดูครับเพชรบัญชายกนี้นี่เน้นหมัดเป็นพิเศษครับดูครับ แม่ต่อยหลากหลายครับทั้งอัปเปอร์หงายหมัดทั้งฮุกทั้งขาโอ้โหมาหมดเลยครับแต่ว่าพยัคฆ์โด่งมีซ้ายตรงๆทิ่มไปที่ลิ้นปี่ครับบังลี
พยัคฆ์โด่งนี่อาศัยจังหวะสองนะครับมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งซ้ายเน้นๆแล้วก็มีหมัดซ้ายที่คอยบวกอยู่ตลอด โอ้โหมาแล้วเพชรบัญชาเริ่มจะเบียดเริ่มจะแทงแต่ยังทำไม่ต่อเนื่องนะครับเดินช้าด้วยครับพยัคฆ์โด่งนี่หมุนออกซ้ายทีขวาทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งดูขยับหลอกนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนฮุกซ้ายไปเหมือนกันอ่ะพยายามจะเร่งแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อ้าวทำต่อครับ ขอจังๆหน่อยครับ วืดวาดวืดวาดไม่เอาครับเดินเข้าไปเพชรบัญชาเจอแข้งซ้ายครับคอยติดเบรกเอาไว้ซ้ายพยัคฆ์โด่ง
แม่เตะอร่อยแข้งเลยครับแต่ว่าเพชรบัญชายังไม่หยุดครับ ต่อยหมัดได้ดีครับแต่ว่าแม่ยังไม่โดนจุดสำคัญครับ ต่อยโดนหลายครั้งครับแต่ว่าไม่เข้าโฟกัสแล้วครับพยัคฆ์โด่งยังอยู่ได้ครับ
พยายามจะเบียดเข้าหานะครับพยัคฆ์โด่งเนี่ยดูจะมั่นใจหรือเปล่านะครับ ชกในเกมตั้งรับ แล้วก็อาวุธมวยนั้นก็ แม่นเหมือนกันแต่ว่าเพชรบัญชาไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งขวามีหมัดด้วยโอ้โหจังหวะบวกกันแบบนี้อ๋อเริ่มจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับในช่วงปลายยกที่สี่ครับ
โอ้โหศอกโอ้โห
มีศอกคอยขู่ไว้บ้างนะครับพยัคฆ์โด่งครับ ขยับเข้าไปแข้งขวา
โอ้โห
อ้าวเจอศอกพยัคฆ์โด่งมาครับแทงเข่าซ้าย แล้วก็แหมโดนตั้งกำแพงขวาง
ตีไม่ถนัดแล้วครับ ลุยต่อครับเพชรบัญชา โยกเข้าไปโยกเข้าไปหนึ่งสองสามสี่โอ้โหชุดนี้สวยโดนสองหมัดแต่ยังทำอะไรพยัคฆ์โด่งไม่ได้ครับโดนก็เท่านั้นแหละครับยังไม่มีอาการยังไม่เมายังไม่เหมือนครับเตะซ้ายสวนขึ้นไป
โอ้โหพยัคฆ์โด่งเนี่ยเวลาเดินก็ทำได้ดีนะครับแข้งซ้ายนี่เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกัน อ่ะขยับเข้าไปดูใครจะชิงเดินใครชิงเดินนี่ดูได้เปรียบเลยครับมวยคู่นี้นี่แหละครับโอ้โหพยัคฆ์โด่งก็มีแข้งซ้ายคอยสกัด
โอ้โห้
โอ ยเอาละครับสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ นี้ออกมาเดินเปิดเกมเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับโอ้เพชรบัญชาดูจังหวะขยับหลอกโอ้แข้งซ้ายพยัคฆ์โด่งเตะซ้ายต่อยซ้ายทีมงานนี่ช่วงพักยกบอกว่าอย่าถอยนะครับให้เดินเบียดออกแข้งซ้ายแล้วก็ยาฉีดก็มีนะครับไหลกำปั้นเหมือนกันนะครับบอกให้ขยันออกแข้งซ้ายครับ
มันไม่ถอยไม่ได้ครับเพราะว่าเพชรบัญชานี้ชิงเดินก่อนครับแล้วก็เดินได้ดีด้วยครับเบียดเข้าไป เบียดเข้าไปแข้งขวาติดบังครับเพชรบัญชาพยัคฆ์โด่งโต้ซ้ายมาครับมายาวกว่าแล้วก็เร็วกว่าครับเตะได้แล้วก็หมุนออกไป
ยังขยับกดดันครับ แหมเข่าได้แต่ก็โดนศอกสวนคืนมาครับ จังหวะเข้าทำเนี่ยครับพยัคฆ์โด่งเองมีศอกคอยสวนอันตรายอันตรายเลยครับหมุนออกมาครับ หนีแข้งของ เพชรบัญชาค่อยๆขยับครับเพชรบัญชา แกก็แหมเนี่ยครับออกซ้ายออกขวาครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายซ้ายไม่โดนนะครับซ้ายพยัคฆ์โด่ง
เพชรบัญชานี่ขยับเข้าไปแข้งขวานี่ก็ออกสวยนะครับแต่ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ดูพยัคฆ์โด่งเริ่มจะมั่นใจนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแข้งซ้ายโอ้โหเอาทีมงานนี่บอกว่าให้ให้เดินนะครับแต่ว่าออกมาถอยมาเล่นจังหวะสอง
โอ้โห มีศอกบวกด้วย
เพชรบัญชาขยับเข้าหาซ้าย ดูเบียดไปต่อยหมัดแทงเข่าโอ้โหแต่ว่าโดนโต้เหมือนกันนะในช่วงปลายยกอย่ามั่นอกมั่นใจนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แล้วครับมวยคู่นี้
เบียดเข้าไปต่อครับเพชรบัญชาครับ ค่อยๆเบียดค่อยๆขยับวางแข้งขวาครับว่าดอกนี้สวยครับเตะได้แล้วมั่นใจเลยครับ ขณะที่พยัคฆ์โด่งเองครับมั่นใจมาตั้งแต่แรกครับก็ทำหน้าว่าไม่มีอะไรครับส่งสัญญาณว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชนะเหมือนกันครับแต่ว่าสุดท้ายบางลีผลตัดสินคือกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างครับ
เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจขยับหลอกกันไม่เข้าทำแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเกือบหนึ่งนาที โอ้อะเดี๋ยวก็รู้นะครับโอ้ยพยัคฆ์โด่งไฟนี้ชกในเกมตั้งรับนี่พอคู่ชกไม่เดินนี่กระพือปีกเลยนะครับชูไม้ชูมือมั่นใจดูครับ โอ้ยกรรมการบอกเอาอีกหน่อยนะครับเอาอีกหน่อยสับมือให้ชกกันพอสับปั๊บทั้งคู่นี่ถอยเลยครับ ดูเพราะว่ามั่นใจทีมงานด้านล่างก็มั่นใจด้วยกันนะครับไม่ใช่นักมวยมั่นใจอย่างเดียว
เอาละครับยี่สิบวินาทีกว่าๆเกือบเกือบสามสิบวิแล้วครับยกสุดท้ายต่างคนต่างมั่นใจครับ แหมกรรมการปรีชาสาวิการก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเพราะนักมวยออกอาวุธกันมาแล้วแล้วครับสี่ยกกว่าๆเหลือตรงนี้ครับยี่สิบวินาที ต้องไปลุ้นคะแนนครับทั้งหมดนี้โยนความกดดันให้กรรมการสามท่านด้านล่างครับกรรมการชัยวัฒน์ศรีวัฒนาครับกรรมการรับผิดสอบเหล็กและกรรมการจิรศิลป์จิระรัศกุลครับเดี๋ยวดูครับว่าจะมองเหมือนกันหรือว่ามองต่างกันอย่างไรครับ
เอาละครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ โอ้ ยกสุดท้ายสถานการณ์นี้ชิงดำนะครับแต่ว่าทั้งคู่นั้นออกมาทำกัน ดูว่าจะออกทางไหนนะครับใบคะแนนแรกไปแล้วนะครับ เก็บใบคะแนนที่สอง ใบคะแนนสุดท้าย แล้วก็หันไปที่ โอ้โหเอาละครับหันไปที่เพชรบัญชากอกิติทัศน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่าง พลิกล็อกแล้วครับ